มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีกุม ไพ่ใบแรกที่จับได้พระพิฆเนศใบที่สองศาลหลักเมือง ใบ ที่สามยี่ก่อหงโอ้โหชาวราศีกุมครับก่อนอื่นเลยครับต้องขอสวัสดีและแสดงความยินดีกับชาวราศีกุมสักนิดหนึ่งก่อนนะครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกเป็นพระพิฆเนศความหมายของไพ่พระพิฆเนศนะครับคือสมหวังหรือสมปรารถนาทุกประการชาวราศีกุมเป็นอีกราศีหนึ่งนะครับที่ดูดวงกับผมเยอะมากๆนะครับแล้วครั้งนี้ไม่ได้เชิญชาวราศีกุมให้มาดูดวงกับผมนะครับไม่ต้องดูดูในคลิปเนี่ยแหละครับแล้วไปทำตามที่ผมบอกเดี๋ยวบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวทุกๆอย่างก็จะดีขึ้นเก็บตังไว้ครับไม่ต้องมาเสียเงินกับผมนึกออกไหมฮะเก็บตังไว้เอาเงินดูดวงผมเนี่ยแหละซื้อข้าวนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกกินนะครับให้ภรรยาให้สามีกินนะครับผมว่าทำแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วส่วนเรื่องดวงชะตาเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะดูจากในคลิปผมได้เลยนะครับไม่ต้องมาดูดวงกับผมให้มันเสียตังค์เปลืองสตุ้งสตังค์นะครับชาวราศีกุมไพ่ใบแรกคือพระพิฆเนศไพ่ใบนี้นะครับเกิดกับชาวราศีกุมความหมายของไพ่พระพิฆเนศก็คือ สมปรารถนาทุกประการไม่ว่าชาวราศีกุมจะคิดอะไรอยู่หรืออยากทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ครั้งนี้องค์พระพิฆเนศได้สถิตอยู่กับท่านแล้วนะครับใครมีโอกาสนะครับคุณผู้ชมครับเดินทางไปที่เทวสถานโบสถ์พราหมณ์ครั้งนี้ไปสักการะบูชาพระพิฆเนศสักครั้งหนึ่งใครยังไม่เคยเดินทางนะครับหรือเดินทางไม่เกินสองชั่วโมงครั้งนี้ผมแนะนำเลยนะครับให้มาที่เทวสถานโบสถ์พราหมณ์ที่เสาชิงช้ามาสักการะบูชาพระพิฆเนศนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องเตรียมอะไรมาละครับมาแต่ตัวเนี่ยแหละครับมาด้วยหัวใจแล้วมารับพรอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระพิฆเนศที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งในเมืองไทยแต่ถ้าใครไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้คุณผู้ชมฟังให้ดีฮะเอาเป็นว่าใกล้บ้านคุณผู้ชม แค่นี้ก็สุขใจแค่นี้ก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะว่าบางทีการที่เราจะเดินทางเข้ากรุงเทพเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาลำบากสักนิดหนึ่งแล้วเอ่อ เอฟ ซี นะครับหลายท่านถามว่าอาจารย์ไม่สะดวกเลยหนูไม่สามารถที่จะเดินทางมากรุงเทพได้ คุณผู้ชมไม่ต้องไปกังวลใจนะครับไม่ต้องกังวลใจแล้วก็ไม่ต้องเดินทางให้เสียสตังค์ไพ่รัตนะได้บอกกับคุณผู้ชมหลายครั้งแล้วว่าเวลาเราจะทำอะไรให้ทำง่ายๆแล้วไม่ต้องเปลืองสตุ้งสตังค์ครั้งนี้ครับถ้าวัดที่บ้านหรือเทวสถานที่บ้านหรือที่ใดในจังหวัดใดมีองค์พระพิฆเนศอยู่หรือชาวราศีกุมนะฮะได้ฟังคลิปนี้อยู่ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะฮะสักการะพระพิฆเนศเอาเป็นว่าใกล้บ้านคุณผู้ชมก็ได้สมปรารถนาและรับความสำเร็จนั้นได้เลยบางทีชาวราศีกุมบางคนทุกข์ใจนะครับบางคนมีคดีความมีการฟ้องร้องกันซึ่งซึ่งราศีกุมเนี่ยหลายๆท่านนะฮะที่ผมดูดวงอยู่ก็มีเรื่องการฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลกันมากพอสมควรนะครับการขอพรกับพระพิฆเนศครั้งนี้นะครับจะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับแล้วถ้าดีอยู่แล้วจะได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนี่คือเทวาปาฏิหาริย์นี่คืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ขององค์พิฆเนศ หลายท่านติดต่อผมหลายท่านนะฮะถามผมว่าอาจารย์มีวัตถุมงคลขายหรือเปล่าอาจารย์รับทำพิธีมีอาบน้ำมนต์มีอะไรไหมผมบอกคุณผู้ชมเลยนะครับหนึ่งเลยนะฮะ วัตถุมงคลต่างๆไม่มีนะครับคุณผู้ชมทางทางเราเนี่ยทางโหรารัตนะทางผมเนี่ยไม่มีขายเลยนะครับส่วนที่สองนะครับทำพิธีนะครับสวดมนต์พร้อมกันปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ไม่มีนะครับบอกก่อนนะครับผมมีอยู่อย่างเดียวคือว่าบอกให้คุณผู้ชมเนี่ยไปทำบุญนะฮะไปสักการะบูชาตามสถานที่ต่างๆทำเพียงแค่นี้พอแล้วครับคุณผู้ชมครับนะครับทำจิตใจให้สบายแต่อย่าลืมนะครับเคล็ดลับของความสำเร็จเหมือนราศีกุมเนี่ยเดือนที่แล้วผมอ่านคอมเมนต์ผมรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจมากมีอยู่มีอยู่ข้อความหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่าเขาดูกับผมเนี่ยมาตั้งแต่เดือนมกรานะครับเริ่มทำตามที่อาจารย์บอกทุกอย่างชีวิตเขาดีขึ้น คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมฟังผมให้ดี ผมบอกเสมอว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีกุม ขอให้ทำด้วยหัวใจนะครับแล้วจงตั้งใจทำใครไม่มีสตังค์เดินทางไม่ได้ครั้งนี้ลองสวดมนต์ตามกำลังวันเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปเลยวันอาทิตย์สวดสักหกจบครับวันจันทร์สิบห้าจบสิบหกจบหรือสิบแปดจบ วันอังคารสวดมนต์แปดจบ พุธกลางวันสิบเจ็ด พุธกลางคืนสิบสอง และวันพฤหัสบดีสวดสักสิบเก้าจบ วันศุกร์ยี่สิบเอ็ดครับคุณผู้ชมครับ วันเสาร์สิบจบ ทำแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมสวดช้าๆนะครับ หลายท่านถามผมว่าอาจารย์ อาจารย์บอกแบบนี้แล้วหนูจะสวดคาถาบทไหนดี บทไหนก็ได้ครับ แล้วแต่คุณผู้ชมถนัด หรือแล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกเลย ด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ แรงปรารถนาทั้งหมดทั้งมวลนี้ จะทำให้คุณผู้ชมก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้บางคนพิมพ์ใต้คอมเมนต์ ฉันไปไหว้มาหมดแล้วไม่เห็นสำเร็จสักทีหนึ่ง ทำหมดทุกอย่าง คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ การที่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่ตัวของคุณผู้ชม ผมมีหน้าที่นำสารตรงนี้มาบอกชาวราศีกุมนะครับ เพียงแต่ว่าขอให้ชาวราศีกุมเนี่ยตั้งใจทำ สวดมนต์เหมือนที่ผมบอกอย่างนี้ นึกออกไหมฮะ นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจและทำทานเพื่อละจากความตนี บางทีคนเราอ่ะมันมีอุปสรรค มันมีกรรมเก่าเยอะ กรรมปัจจุบันก็เยอะ จะให้สำเร็จเพียงแค่ขอพรแบบนี้ บางท่านไปขอแล้วสำเร็จก็เยอะนะครับ บุญเก่าเขาอาจจะเยอะ แต่ส่วนบางท่านเราต้องเร่งสร้างบุญ ดูแลพ่อแม่ครับ อันดับแรกเลย ผู้มีพระคุณนะฮะและอันดับที่สองสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ช่วยเรา สมณะชีพราหมณ์และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ คุณผู้ชมทำแบบนี้แหละครับ ทำอยู่เป็นประจำ แต่อย่าไปใช้เงินเยอะนะครับ อย่าไปใช้เงินเยอะ อย่ากู้หนี้ยืมสินใครมาทำ ไพ่ใบที่สองครับคุณผู้ชม ศาลหลักเมือง ครั้งนี้ใครยังไม่ได้ไหว้ศาลหลักเมืองในครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีกุมมุ่งหน้าสู่ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดของท่าน แล้วถ้าใครเดินทางไม่เกินสองชั่วโมง ผมอยากให้ชาวราศีกุมครั้งนี้สักการะบูชาศาลหลักเมืองกรุงเทพสักครั้งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งปีหลังแล้วนะฮะคุณผู้ชม เหลืออีกครึ่งปีหลังแล้ว แล้วถ้าใครมีอุปสรรค ใครมีปัญหาและไม่อยากให้เกิดปัญหาในครึ่งปีหลังนี้ ชาวราศีกุมฟังผม คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเวลาเราไปผูกผ้าสามสีที่ศาลหลักเมืองเนี่ย พอผ้าเยอะมากๆมากๆผมบอกเกือบทุกคลิปเลยนะครับ ถ้าจับศาลหลักเมืองได้ ครั้งนี้ผมจะบอกชาวราศีกุมอีกครั้ง คุณผู้ชม ไหว้สักการะตามจุดต่างๆของศาลหลักเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมรอสักพักหนึ่งพอคุณผู้ชมเห็นเจ้าหน้าที่กำลังจะแกะปม คุณผู้ชมไปขอเจ้าหน้าที่แกะปม แล้วบอกท่านว่าเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวหนูช่วยแล้วปมใดอุปสรรคใดที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกุม ครั้งนี้มันจะได้โดนแก้ปมโดนแกะปัญหาต่างๆให้ออกจากคุณผู้ชมทั้งหมด คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับแล้ว ใบที่สามยี่ก่อหง คุณผู้ชมครับ ยี่ก่อหง เกิดขึ้นกับหลายราศีนะฮะราศีที่แล้วนะฮะประจำเดือนมิถุนายนเนี้ยเป็นราศีเมถุนแล้วครั้งนี้เกิดกับราศีกุม คุณผู้ชมหลายท่านรู้จักยี่กอหงใช่ไหมฮะ ครั้งนี้ครับคุณผู้ชมท่านจะประดิษฐานอยู่ที่บนสน.พลับพลาชัยแต่ผมอยากให้คุณผู้ชม ไปไหว้ที่ศาลเจ้าไต้ฮงกงตรงข้ามมูลนิธิปอเต็กตึง คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะจะมีศาลเจ้าจีนอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมสักการะบูชานะ ให้ครบทุกจุดก่อนแล้วทำบุญจะทำบุญลงศพก็ได้ซื้อผ้าห่อศพก็ได้ พอเสร็จแล้วคุณผู้ชมเดินตรงเข้าไปข้างในจะมีป้ายวิญญาณของยี่กอหงและรูปภาพขององค์เจ้ายี่กอหง คุณผู้ชมไปขอโชคขอลาภตรงนั้น ผมไปสองครั้งนะครับได้ค่าไฟมาสองครั้งแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วลองดูครับครั้งนี้ไพ่แห่งเลขเบอร์เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมหรือไพ่แห่งโชคชะตาไพ่แห่งหวยเกิดขึ้นกับคุณผู้ชม อาจจะมีค่าน้ำค่าไฟนะครับมาสู่ชาวราศีกุมก็ได้ นี่ไงครับคือหมุดหมายสำคัญของไพ่รัตนะ เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญกันครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับ ทำบุญตักบาตร ใบ ที่สอง ถอนคำสัญญาสาบาน ใบที่สาม หนังสือสวดมนต์โอ้โหชาวราศีกุมคุณผู้ชมฟังให้ดีครับครั้งนี้ราศีกุมใครไม่ค่อยตักบาตรตื่นเช้าสักวันหนึ่งตักบาตรสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับตักบาตรอุทิศบุญบารมีตรงนี้ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับเทวดาประจำตนเจ้าที่เจ้าทางและเจ้ากรรมนายเวรคุณผู้ชม ตักบาตรสักครั้งหนึ่ง ถ้าใครตักทุกวันอันนี้ถือเป็นมหาบุญมหากุศล หยิบจับสิ่งใดจะประสบความสำเร็จ แล้วครั้งนี้ไพ่แห่งการทำบุญตักบาตรเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมคุณผู้ชมอย่าพลาดนะครับชาวราศีกุมอย่าพลาดผมบอกเลยว่าไพ่ทำบุญตักบาตรนี้เกิดน้อยมากเลยนะฮะผมดูมาเนี่ยฮะเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นราศีที่แปดและที่บันทึกเสียงครั้งนี้นะฮะและไพ่ทำบุญตักบาตรเพิ่งเกิดขึ้นหลายท่านมาดูดวงกับผมที่บ้านได้ไพ่ทำบุญตักบาตรไปเจรจางานนะครับ เป็นแสนเป็นล้านประสบความสำเร็จเกือบทุกคนแล้วครั้งนี้ไพ่ทำบุญตักบาตรเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมทำง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับอย่าเปลืองสตังค์นะครับอย่ากู้หนี้ยืมสินใครมาทำถ้าทำแบบนี้ไม่ได้บุญขอให้ทำง่ายๆนะครับแล้วใบที่สองครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะหมดไปไพ่ถอนคำสัญญาสาบาน เราทำแค่เดือนนี้ครั้งเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมบางทีอุปสรรคที่เราติดขัดบางทีปัญหาลุมล้อมเข้ามาสู่ชาวราศีกุม ไพ่ใบนี้ครับไพ่รัตนะได้บอกกับชาวราศีกุมแล้วว่าถอนคำสัญญาสาบานคุณผู้ชมพิมพ์เข้าไปใน Google นะและพิมพ์คำว่าบทถอนคำสัญญาสาบาน คุณผู้ชมเลือกอันไหนก็ได้นะฮะ แล้วคุณผู้ชมทำตาม ในแต่ละหัวข้อที่เขาบอก ถอนคำสัญญาสาบานสักนิดหนึ่งเหลืออีกหกเดือนหลังชีวิตมันจะก้าวหน้าชีวิตมันจะเจริญรุ่งเรืองเพราะดวงชะตาของชาวราศีกุมไพ่ทั้งสามใบนี้เป็นไพ่ดีๆทั้งนั้น ทำสักครั้งครับถือว่านี่คือคำวิงวอนของผม นะครับทำสักครั้งหนึ่งบางทีกุญแจหายหมาหายแมวหายคุณผู้ชมได้ไปบนบานศาลกล่าวเดี๋ยวถ้าแมวกลับมาหมากลับมาหนูจะเอาน้ำแดงไปถวายแล้วเผอิญหมาแมวมันกลับมาคุณผู้ชมดันลืม มันอาจจะทำให้เราเกิดปัญหาได้เหมือนชีวิตของชาวราศีกุมอาจารย์มันเหมือนจะสุดมันเหมือนจะสำเร็จแต่มันก็ไม่สำเร็จมันเป็นเพราะอะไรไพ่รัตนะบอกกับชาวราศีกุมแล้วครับคุณผู้ชมครับครั้งนี้ถอนคำสัญญาสาบานสักครั้งหนึ่งถือว่าเป็นเสียงวิงวอนจากผม โปรดจงทำนะครับใบสุดท้ายนะครับถวายหนังสือสวดมนต์คุณผู้ชมเห็นไหมล่ะว่า ไพ่แห่งการถวายหนังสือสวดมนต์คุณผู้ชมไม่ต้องไปซื้อแพงนะครับเล่มหนึ่งห้าสิบหกสิบบาทเราใช้เจ็ดเล่มแต่เดี๋ยวนี้บางร้านสังฆภัณฑ์เขามีแบบแผ่นพับตกแผ่นหนึ่งแผ่นละแปดบาทแผ่นละเก้าบาทคุณผู้ชมใช้เจ็ดเล่มแล้วเอาไปตั้งที่พระอุโบสถบางทีคนอยากเข้าไปสวดมนต์ไม่รู้จะสวดยังไงบางคนไม่เคยสวดมนต์บางคนไม่รู้บทไหนการถวายหนังสือสวดมนต์ครั้งนี้แหละครับเหมือนเป็นแสงนำทางเหมือนเป็นปัญญาอันชาญฉลาดที่จะทำให้ชาวราศีกุมรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้อย่าลืมนะครับใช้สักเจ็ดเล่มใครมีกำลังฟังให้ดีใช้สิบสองเล่มใครทุนทรัพย์น้อยใช้แค่เจ็ดเล่มแล้วถ้าใครทุนทรัพย์น้อยลงมาอีกเอาเล่มเดียวพอไปตั้งไว้ในในโบสถ์ในพระอุโบสถเพื่อใครเดินทางมามากราบไหว้มาบูชาเขาจะได้เอาหนังสือสวดมนต์เนี้ยของเราเนี้ยมาสวดนี่แหละครับคืออานิสงส์ที่สำคัญที่สุดเหมือนการเผยแพร่บุญเหมือนการแบ่งบุญแล้วปัญญานะครับจะนำมาสู่ความสำเร็จให้แก่ชาวราศีกุม คุณผู้ชมครับ ก่อนเราจะจากกันวันนี้นะฮะผมอยากให้ชาวราศีกุมพิมพ์คำว่าราศีกุม ให้ผมสักครั้งหนึ่งในชีวิต ในขณะที่ผมทำบุญสวดมนต์และนั่งสมาธิ ผมจะอุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีกุมทุกท่านครับ เหลืออีกครึ่งปีหลังสิ่งดีๆทั้งหนึ่งร้อยแปดประการจะเข้ามาหาชาวราศีกุมทุกท่านครับ